เครือข่ายพิทักษ์ธรรม พิทักษฺไทยครับ ของผู้ ทรงคุณวุฒิทั้งหลาย
เพราะว่าคนมีหน้าที่ไม่ทำงาน ฮะสวัสดีครับ งานนี้นะครับ เราฟ้องDSIอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องฟ้อง157กกตนะครับมีหน้าที่ไม่ทำงานเมื่อคนมีหน้าที่ไม่ทำงานเนี่ยDSIก็ต้องทำงานใช่ไหมครับ กระบวนการยุติธรรมไทยจะให้มันล่มสลายทั้งระบบเลยใช่ไหมครับ เรามีศาลมีศาลปกครองมีกกตมีองค์กรกลางมีDSIเมื่อคนมีหน้าที่โดยตรงไม่ทำงาน ใครก็ได้ต้องทำงานเหมือนครอบครัวล้มเหลวอ่ะเมื่อครอบครัวล้มเหลวพ่อแม่ไม่เอางานเอาการลูกต้องยืนหยัดปกป้องครอบครัววันนี้ประชาชนต้องยืนหยัดปกป้องครอบครัว ผมมาในนามกลุ่มพิทักษ์ไทยพิทักษ์ธรรมครับ เราเป็นลูกเมื่อการเมืองล้มเหลวประชาชนต้องลุกฮือขึ้นมาปกป้องชาติบ้านเมือง เมื่อนักการเมืองล้มเหลวสภาสูงล้มเหลว เราจะยอมให้ชาติบ้านเมืองชิบหายต่อหน้างั้นเหรอไม่ยอมครับประชาชนต้องรวมตัวกันลุกขึ้นมาร่วมกันสู้ นะครับอย่าให้คนดีต้องโดดเดี่ยว ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมมีแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้การครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ